สวัสดีค่ะ บ้าน Laksamon ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ Laksamon ก็ให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ก็จะดูครึ้มๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีฝนตกเล็กน้อย ตกยังไม่แรงนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดมากค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะเพื่อนๆ Laksamon ก็ทำงานไปด้วยนะคะ นั่งทำอยู่หน้าบ้าน ก็จะมีต้นบอนนะคะ ต้นบอนเป็นต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเนาะ พอได้ชมนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ ช่วงหน้าฝนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะคะ ท้องฟ้ามืดมากค่ะ บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะ วันนี้ เข้ามาก็มาชมต้นไม้สวยๆด้วยกันนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นบอนสีลูกไม้เนาะที่ Laksamon ได้มาจากแม่กำนันสตอรี่นะคะ ก็มาเลี้ยงนะคะ เดี๋ยว Laksamon จะไปซื้อกระถางแล้วก็ซื้อดินเนาะมาเปลี่ยนให้เขา มันจะมีต้นเล็กอยู่นะคะ ต้นนี้คือเขาใหญ่ต้นเขาโตเต็มที่แล้วเนาะ ต้นเขาโตเต็มที่แล้ว เดี๋ยวต้นเล็กๆ Laksamon ก็จะมาขยายให้เขาเนาะค่ะ ถัดมาก็จะเป็น กวนอิมหรือเปล่าแล้วก็ปาเต๊ะนะคะ ข้างหลังเนาะ ก็เพิ่งหัดเลี้ยงนะคะเพื่อนๆ เพิ่งหัดเลี้ยง ก็จะค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แต่เรายังไม่ได้ทำโรงเรือนให้เขาเลยนะคะ อันนี้ก็เอามาโชว์ที่หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านลักษมนก็จะมีต้นไม้หลายๆชนิดนะคะ ก็จะมีต้นกระเจียวด้วยนะคะ ต้นกระเจียวลักษมนก็จะซื้อกระถางมาเปลี่ยนให้เขาเหมือนกันเพื่อที่จะขยายนะคะ เป็นกระเจียวที่ทานได้นะคะ จะมีอยู่ประมาณ4กระถาง5กระถางได้นี่แหละ แต่ว่าลักษมนจะไปซื้อกระถางปูนนะคะ ที่มันเป็นแบบยาวเนาะ เอามาเปลี่ยนให้เขา เวลาเขาออกดอกมาเราก็จะมีกระเจียวเอาไว้ทานกินกับน้ำพริกนะคะ ก็มีฝนลงเล็กน้อย นะคะ มีฝนลงเล็กน้อย ก็จะอากาศเย็นๆนิดนึงนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ อากาศแถวภาคอีสานก็จะเริ่มอากาศเย็น คลิปนี้นะคะ ถูกใจก็ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อได้ชมคลิปใหม่นะคะ เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ลักษมนด้วยนะคะ คลิปนี้ลักษมนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายนะคะ